วัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเนาะ ไอเดียกลีบกระทงเนาะด้วยใบ song of India เนาะ ใบ song of India ก็มี2,000ค่ะนี่พันลายเหลืองแรงเนาะ กับลายเหลืองอ่อนๆนี่มีสองลายเนาะเราจะสลับสีกันเนาะ นี่ค่ะนะ song of India เนาะสวยมากๆเลย เนาะเราก็จะบิดเลยเนาะนี่ค่ะเนาะทำสลับสีเนาะสวยมากๆเนาะ เราก็ทำง่ายๆเลยนะจับใบเนาะลายสวยอยู่ข้างนอกเนาะ เราก็บิด เนาะบิดให้เป็นทรงแหลมๆแบบนี้เนาะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เนาะ บิดแล้วเราก็แม็กเนาะไว้เนาะ สลับสีเนาะสวยมากเลยเนาะนี่ เนาะเราก็บิด ปุ๊บ พันเนาะบิดสลับเกี่ยวฟันปลานี่ แล้วก็เป็นทรงแหลมแบบนี้เนาะ สวยมากเลยนะหาอุปกรณ์เนาะเพราะว่าใกล้เลยลอยกระทงแล้วนี่ นะพอมาเรียงกันหลายๆเนาะสวยอ่อนช้อยมาก นี่เราก็จับเนาะเราก็บิด เนาะบิด พันกันปุ๊บนี่ สวยงามอ่อนช้อย อันนี้สีเนาะใบเขียวเนาะใบเขียวเข้มเนาะนี่เนี่ย เนาะเป็นคนละพันกัน เนาะเขาจะมีหลายสีนี่อันนี้เหลืองเข้มอันนี้เหลืองอ่อน สลับสีกันสวยมากเลยเนาะเราก็จับ บิด ง่ายๆแบบนี้เนาะ สลับสีกันสวยมาก เราก็จับใบขึ้นมาปุ๊บแล้วก็บิด เนาะซ้ายหรือบิดขวาก็แล้วเนาะแล้วแต่ความถนัด แล้วก็เนาะบิดโน้มตัวมาบิด ไพ่กันปุ๊บนี่ สวยงามอ่อนช้อยเนาะ สวยงามพระรามเก้านี่ เขาจะมีลวดลายของเขาเนาะ นี่ค่ะเนาะสวยงามอ่อนช้อยมากเลยเนาะ